ดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็มาแย่ไข่มดแดงครับ แย่ไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวานครับ ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดงแกงใส่ผักหวาน แซ่บๆครับ กำลังแย่ไข่มดแดงครับ ไปแย่ไข่มดแดงเด้อครับพี่น้อง เป็นตะหมานมาเนาะ แย่ไข่มดแดง อาหารชั้นสูงครับพี่น้องครับ อาหารชั้นสูงนะครับเมนูเด็ดนะครับ ทั้งทุกข์ทั้งยากครับพี่น้อง ครับ ครับครับโอ้ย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  นะครับได้แล้วครับ ไข่มดแดงโอ้ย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  อาหารชั้นสูงครับโอ้ยพี่น้องครับ อยู่หมดกับพ่อหมดครับ นะครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับหมานแล้วครับพี่น้องโอ้ย เอาครับ ได้แล้วครับพี่น้องนะครับอาหารชั้นสูงครับ ไข่มดแดงนะครับสดๆเลยนะครับสดๆร้อนๆครับ เมนูชั้นสูงนะครับ ไปต่อกันเลยครับพี่น้องไปแย่ต่อครับ ครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง แย่ไข่มดแดงครับ แย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงนะครับ ไข่มดแดงครับพี่น้อง ครับกำลังแย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง ไปก้อย
โอ้โอ้เยอะเยอะมาเอาข้างในเลย
ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
เยอะเยอะมาทางพี่ เยอะมาทางผีข้างเหนือพี่ เออนั่นละนั่นละนั่นละ
เมนูนะครับอาหารชั้นสูงนะครับ
เอออ่ะเคาะ อ่ะเคาะ
หาอยู่หากินครับพี่น้อง
อ่ะเคาะ
ครับทั้งทุกข์ทั้งยากครับกว่าสิได้ได้กินอาหารเมนูนี้ครับ
อ่ะแล้วล่ะ เบิดแล้วเบิดแล้ว
อาหารชั้นสูงนะครับ
ไปห้างเทิงมัน
มดแดงนะครับ
ห้างเทิง
ไข่มดแดง
บ่ถึง บ่ถึงดอก ข่อยนี่แม่บ่ถึง
อุ๊บ เป็นไง
ถึงเห็นละ เนี่ยมาทางเสียงอีกนะเสียง
กำลังแย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
อืมนั่นละเออนั่นละ เออเอาโหลดตรงละตรงละสุโหลด
ถ้ากูให้ไปเว้ยมันจะค่อยๆไป
เออ
หาอยู่หากินครับพี่น้อง
อุ้ย
พ่อเฮียสนั่น
ไข่หลายครับพี่น้องไข่
ไม่เบาจริงเลย
เฮียมันบ่ได้มัน
มันมันเป็นสายยิงใครเนาะ
มันเฮียจากอันนั้นมัน มันเฮียจากก้นกระตา พอก้นกระตามันห่างเด้
โอ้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 
ครับหาอยู่หากินคือเราครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงนะครับ
เบิดแล้วล่ะ
สูงบ่สูงนะครับ
เบิดแล้วเบิดแล้ว มันเหี่ยเบิดแล้ว
เงยข้อเบิ่งจนปวดข้อครับพี่น้องหากินยากสบายครับ
มันก็ขายโลละสองร้อยอยู่
อย่าต่อเด้อครับ ไปขายก็ได้ ทั้งทุกข์ทั้งยากครับพี่น้อง สองร้อยก็อย่าต่อเด้อครับ
อ๋อ
บ่ถือเลย
ถือตัว ถือตัว
เลยนั่น เออ เออนั่นละตรงละตรงละ เออ นั่นละนั่นละ ให้ยมโลดนั่นละเออ
โอ้ ไม่เก่งไม่เหี่ยวเปิดเนี่ย
เขาสั่งเหลือ เขาสั่ง
เบิดตัวน่ะ
เออ เบิดแล้วเบิดแล้ว
มันยังอยู่ เบิดบ่
ไข่มดแดงครับพี่น้องได้ลงมาแล้วครับพี่น้อง
เออนั่นละ
หาอยู่หากินทงไฮทงหน้าครับพี่น้อง ครับ
นั่นละนั่นละทางโลดทางโลดอ่ะ
ไข่มดแดงนะครับ หาอยู่หากินครับยามแล้งครับ แล้วจากไฮจากหน้าแล้วครับมาหาอยู่หากินครับ แล้วจากเวียงงาน บรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ
โอ้ย
เบิดแล้วเบิดแล้วพ่อเบิดแล้วเฮียเบิดแล้ว
มันเบิดทางเฮียเบิดแล้ว
อืม
ครับ
อืม
อาหารชั้นสูงครับ
อุ๊บแม่ ข้างในห้างบ่
อาหารชั้นสูงนะครับผักม่วงกับล้นพ่อผักม่วงครับ
ไม่ใช่สายจะทาง
อืม
ครับ เรื่องแย่ไข่มดแดงครับ เมนูชั้นสูงนะครับ
ฮะ ไก่ อุ้ย เอาเอานี้เอานี้เอานี้จากกูเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ครับพี่น้องได้แล้วครับแม่โป้งครับแม่เป้งใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> ครับ แม่เป้งครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับ หลายหลายครับพี่น้อง ไข่มดแดงนะครับแย่ไข่มดแดงครับยามแรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่เด้อครับหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ เอาทุกอย่างเลยนะครับ บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับพี่น้อง
เอาเฮ็ดเอาเองซะ โอ้ยแต่ไม่ไม่วิ่ง
ว่าแม่มึง แม่มึง ว่าแม่มึง แม่มึง ไม่ยังคือเหี่ยเนี่ย เหี่ยวจากกระตาคือเหี่ยวไป เออเอามึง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 เอาเอาเอาอะไรเนี่ยเอาเนี่ยเสียเนี่ยนี่ อะไรเนี่ยเสียเนี่ยนี่เออ อะไรเนี่ยเสียเนี่ยนี่เอออะไรเนี่ยเสียเนี่ยนี่เออ อะไรไอ้กูเอาบ่
คือสิเฮียอะไรก็ได้เลยล่ะ เบิ่งลักษณะนี้